โอ้ ยอดบักอึ แซ่บอยู่จ้า เอามาอ่อมนี่ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มา มื้อนี้มากินข้าวนำกัน มื้อนี้อ่อมหมู อ่อมหมูใส่ผักชีลาว อ่อมหมูใส่ผักชีลาว ใส่ยอดบักอึ ยอดบักอึไปได้มาแต่ไสวะติ ยอดบักอึไปเก็บมาจากบ้านหมู่จ้า ช่วงหน้าร้อนเขาเจ้าปลูกบักอึเนาะ ก็เลยมีหลาย ก็เลยไปขอเพิ่นมานึ่งข้าวเหนียวมื้อนี้ นึ่งข้าวเหนียวกินพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกัน เอ้ย นี่แหละจ้า อยากกินหยังก็ได้เฮ็ดกินเด้ <laughs> อากาศข้างนอกหนาว หิมะตกอีกแล้วจ้า ใส่ตะไคร้ ใส่ใบบักกูด ใส่พริกจ้ะ ครับ โอ้ ยอดบักอึ แซ่บอยู่จ้า เอามาอ่อมนี่ ส้มหมูก็มีเด้อพี่น้อง แหนมหมูก็มีจ้ะ แหนมหมูเฮ็ดเอง แหนมหมูพริกหน่วย เห็นบ่ พริกหน่วยจากต้น แซ่บ บ้านทาง <coughs> บ้านแอล ทางบ้านแอล หิมะตกอีกแล้ว หิมะตกอีกแล้ว หนาวอีกแล้ว ไปไสมาไสก็ลำบากจ้าช่วงนี้ อ่อม อ่อมตินี่ อ่อมแต่ว่าได้ซดน้ำ ครับ พริกหน่วย โอ้ย เผ็ด เทิงเผ็ดเทิงแซ่บ เทิงฮ้อน เอาจะอ่อมหม้อใหญ่ๆ อ่อมเสร็จแล้ว <coughs> หม้อใหญ่ๆ เหลือก็แช่แข็งไว้จ้า เข้ากันหมดละ ครับ ยอดบักอึ ยอดบักฟักทอง อาหารถ้วยเดียวก็แอบ ก็แซ่บละ ก็อิ่มแหละ นึ่งข้าวฮ้อนๆ หุงข้าวฮ้อนๆ กิน นี่แหละจ้า อยู่ต่างบ้านต่างเมือง ถ้ารู้จักดัดแปลงกินเป็นก็โอเคอยู่ได้จ้า ง่ายๆ ตามสไตล์ของสาวเมืองเกินร้อย รักกันชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย